BaoYoungBlood BaoYoungBlood ดนตรีสร้าง
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดย Start Plus เครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
วันคัดเลือกและตัดสินหา ยี่สิบ วงเข้าสู่รอบ semi-final ณ Workpoint Studio ซึ่งน้อง ๆ ทุกวงที่ผ่านมาจากรอบออดิชั่นของทุกภาคทั่วประเทศ ต่างเดินทางมาเพื่อฟังคำตัดสินกับเหล่าพี่ ๆ คณะกรรมการด้วยใจจดใจจ่อ
โอ้ยมามามา เป็นไงป๋า
<laughs> มึน
<laughs> มึนนะครับ
ครับ
โอ้เชื่อนะพี่ ผมไม่ไม่น่าเชื่อนะพี่ ว่าจากแปดสิบวง <laughs> นี่ถึงขั้นปวดหลังกันเลยเหรอเราเลื่อนไปเหลือกี่วงนะพี่
คัดจนขาตึงมาแล้วเนี่ย
ห้าสิบกว่าวงนะ แล้ววันนี้เป็นรอบ culling พี่จาก ห้าสิบวงเนี่ยวันนี้เราต้องเลือกให้เหลือ ยี่สิบวง ใช่ไหมเพื่อที่เข้ารอบ semi-final
ตื่นเต้นนะพี่คนเยอะอ่ะจากที่ดูอย่างเงี้ยหลายๆทีมเขาก็มีความมั่นใจเหมือนเรา เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะแบบได้เข้าไปรอบต่อไปหรือเปล่าค่ะ
ใจหนึ่งก็อยากเข้ารอบมากๆเลยนะคะพี่เพราะว่ามันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วก็คือพวกเราอายุก็จะเกินแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
บางวงเล่นดีดีมากในในเรื่องของดนตรีบางวงก็ร้องดี บางวง entertain ดี
ครับ
จนลืมมองรายละเอียดอะไรบางอย่างไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู
ใช่ครับ
ในรายละเอียดอะไรกันพอสมควรนะพี่ ผมเนี่ย คนนึงแหละที่หนักใจ
แต่ที่แต่ที่หนักกว่านั้นนะครับ คือ เรามีผู้แข่งขันมาทั้งหมดห้าภาคยี่สิบวงเนี่ยคือห้าภาคเนี่ยเราต้องการภาคละสี่วงเท่านั้นสี่วง
ซึ่งซึ่งบางภาคเราก็ได้เลือกเข้ามาแล้ว
เลือกเข้ามาแล้ว
ได้ perfect score เข้ามา
หวานเกิน อี พี หนึ่ง Perfect Score ครับ
แต่ก็มีบางภาคที่ยังไม่ได้เลือกเข้ามาเลยใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราจะต้องเลือกให้ครบทั้งห้าภาค กรุงเทพนะ ภาคกลาง อีสานเหนือใต้
อืม
เราจะเริ่มกันเลยดีไหมฮะ
ได้พี่เริ่มเริ่มยังไงดี
เอาเลย เอาที่ไหน
งั้นเราเริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลยไหมฮะ
เอาสิมาผมชอบ
เหนือสุดแล้วไล่ลงมา
เหนือสุดแล้วลงมา
โอเค
ครับ
ภาคเหนือเนี่ยเรามีสิทธิ์ทั้งสี่วงเลยครับ
ยังไม่ได้ perfect score เลย
ยังไม่ได้ perfect score เลย
อ๋อครับ
เหนือสลับไปสลับมา
อาจารย์อาจารย์ลองในใจสักวงมาให้เราดูก่อน
ที่ปะแป้งอะปะแป้ง
วงหัวลีวิถีทอง
โอ้โหจำได้อ่ะ
เป่าเขาเป่าเขาก็ใช้ได้ครับ
ฉะฉานทีเดียววงนี้มีระนาดด้วย อ่ะแล้วคุณแมวมีวงไหนอ่ะ
อาจารย์แมวอาจารย์แมว
ชื่อนะใช่เสเสอะไรที่ที่มันเป็น
เสรณี
โอ้เขาร้องร้องแบบมีสไตล์ตัวเองดีอะ
ครับผม
อืม
ผมก็ได้ทำบทเพลงของคาราบาวนะฮะอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็ ถ้ามันจะออกมายังไงสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่กรรมการตัดสินครับผม
อ่ะแล้วพี่พลอ่ะ พี่พลชอบวงอะไร
ผมเหรอฮะ วงอะไรนะชื่อชื่อภาษาอังกฤษหน่อย
โยกย้ายเนี่ยโยกย้ายเนี่ย
อ๋อไอไอ
C C
ซีทีป่ะ
ซี ที Band
ซีทีแบงค์
ซี ที Band
ช็อตแชท
แล้วแล้วเด็กๆที่แบบว่ารุ่นรุ่นนี้เล่นสามช่า
อืม
จริงๆเขาเล่นแบบ original นะครับ
ครับ
แต่เขาเล่นแล้วแบบว่ารู้สึกเขาเข้าถึงเพลงคาราบาวได้ดี
เล่นแล้วสนุก
ได้ได้
ผมก็เลยแบบว่ารู้สึกชอบเขาแบบว่าธรรมชาติดี
ผมมีอีกวงหนึ่งพี่
อีหยัง
วงฉิมพลีครับ
ก็ก็ถ้า
ก็เป็นบรรยากาศ entertain อีกแบบหนึ่ง
คร่าวๆที่เราที่เรา ชอบชอบชื่นชมจานได้ยังจานได้ยัง
วง
ในใจอ่ะ
ผมผมมีแล้ว
มีแล้ว
ผมก็เลือกไว้แล้วนะ
ภาคอีสานเนี่ย มันมีวงร็อกเยอะนะวงที่เล่นร็อกดีๆ
ครับ
ใช่แล้ว
ผมว่ามีเล็งๆไว้อยู่เนี่ยวงดรัมเมเจอร์
เมเจอร์
คือวงนี้นี่พลังพลังร็อกเขาค่อนข้างชัดเจน อ่าอันนี้เป็นวงที่เข้าตาผมแหละ
ครับ
เออส่วนพี่ๆนี่มีวงไหนเข้าเข้าตาบ้างพี่
อืม วง The Top จริงๆผมผมชอบในเรื่องของการร้องเขาธรรมชาติ
กลัวไหมว่าจะไม่ได้
ก็ไม่กลัวครับพี่
ถ้าไม่ได้จะทำยังไง
ถ้าไม่ได้ก็เต็มที่แล้วครับดีที่สุดแล้วครับ
แล้วถ้าได้อะ
ถ้าได้ก็ดีที่สุดมันก็ดีแล้วก็เมาแล้วครับผม
สรุปภาคอีสานได้ กี่วงละ
ได้
ในใจเนี่ย
ได้ในใจละ ภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยเราเรามีวงที่ได้ perfect score ไปแล้วพี่
วงอะไร
หนึ่งวง
วง
บรรเจิดพาราไดซ์ผมจำได้
เป็นไทยในสายทานแห่งโลกาวินาศ มีโอกาสจะล่มสลายเพราะนายทุน
ก็ก็โอเคอะสมละที่ได้ perfect score เข้าไปได้ทั้งความสนุกได้ทั้งเรื่องดนตรีพี่เขียวฮะพี่เขียวมองวงอะไรไหม
ของทางใต้นี่ผมจำได้อยู่วงที่ที่มีวันนี้พกมานั่งเล่นกีตาร์โปร่งใส่แว่นดำอ่ะ นี่ไงไทยทำ
เออวงนี้ชื่อวง
วง
ไทยทำผมว่าผมจำนักร้อง
ไทยท
นักร้องนี่เขาร้องค่อนข้างมีพลังอยู่พอสมควรนะพี่
ถามว่าคาดหวังหรือเปล่าก็ถ้าได้ก็ดีครับแต่ถ้าไม่ได้ก็เราก็ถือว่าเรายังทำดีไม่พอแต่แค่รู้ว่าตอนนี้เราทำดีที่สุดแล้วครับ
ำของผมก็มีวงในใจนะอาจารย์ อาจารย์ปู่จำนักร้องที่ พลังเยอะๆได้ไหมน้อง
คน
น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาแล้วบอกว่า Energy กับ
ที่ล้นล้นหน่อย
พลังเขาล้นเยอะมาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่น้อง
แต่ผมชอบในเรื่องของ การแสดงออกดนตรีแล้วก็ผมว่าเขาเนี่ยน่าจะ ปรับเปลี่ยนอะไรได้
ชื่อวงอะไรนะชิโนสุเกะใช่ไหม
วง ชิโนสุเกะชิ
ชิโนสุ ผมจำ
จำแม่นเลย
โนสุเกะ
ได้เพราะว่า
จำแม่นจำแม่น
ชิโนสุเกะนี่ผมผมผมชอบวงอีกวงหนึ่งนะวงแข่งบ้านทำเนียบ
คือผมชอบที่เขาแบบเข้าใจเพลงคาราบาวอ่ะ
นะครับ เอาละผมก็ได้ข้อสรุปในใจละ
ได้แล้วเหรอ
พี่เขียว
อาจารย์ปู่ได้ยังภาคใต้
ก็ได้อยู่แล้ว
ได้นะฮะ
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ
สำหรับภาคใต้
ผมผมผมก็มีอยู่ในใจแล้วแหละ
ไปกันเรา move ไป ภาคอื่นเลยแล้วกันภาคกรุงเทพเนี่ย <laughs> กรุงเทพ
ภาคกรุงเทพ
เมืองหลวง
เมืองหลวงเมืองหลวงคนสุดท้องเนี่ย
อ่า ครับ
เราจริงๆเราได้วงที่ได้ perfect score ไปแล้วหนึ่งวง
นั่นคือวง
วงนั้นคืออ่าวงที่เล่นเพลงองค์ดำ
สาวแหน
สาวแหนบ้าสาวแหน องค์ประกอบในการแสดงบนเวทีเนี่ยคือเครื่องดนตรีทุกชิ้นเหมือนเขาแบบดีไซน์มาอย่างดีเลยพี่เพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์เลือกอีกสามวงเท่านั้น
ครับ
สามวงเท่านั้น
พี่เขียวมีวงในใจไหมครับพี่
ภาคกรุงภาคเมืองหลวงนี่ผมจำได้
ชื่อวงอะไรพี่ Assist
Assist
Assist วงนี้พลังเขาเหลือล้น ของพี่พลมีไหม
ผมมีโอ้ผมชอบเลยน้องสองคนที่ร้องตอบโต้กันเป็นเรื่องราวดราม่าเลยทีเดียว วง
เดี๋ยวนะ
โนเลด
เราเราที่สำคัญคือการแสดงของเขาเนี่ยมันซิงค์ไปกับดนตรีที่เขาเล่นด้วย
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าทุกวงเนี่ยอยากผมคิดว่าอยากจะเข้ารอบกันทุกคนแหละ แต่ว่า ยังไงมันก็ต้อง มีคนที่ตกรอบ
สองพันปีน้องผู้หญิงนี่แต่งตัวธรรมดามาก
อ๋อนี่มันมันอยู่ตรงหน้าพวกเราเลยใช่ไหมตอนใกล้ๆจบแล้ว
ใช่ครับแล้วท่อนที่เขาร้องพีคสุดเนี่ยอยู่ใกล้เราที่สุดตรงนี้
แบบแบบได้ลมเต็มที่เห็นชัดเลยอะ
ทำให้ เราเราซึมซับไปเขาได้ยินเสียงที่เขาร้อง
โอ้ยพี่หลายวงมากอ่ะ
เพลงนี้ผมชอบมากชอบชอบ
ชอบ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 
พวกเราชอบมันหลายวงมากภาคกลางเป็นภาคสุดท้ายละพี่ ภาคนี้เราได้มาแล้วสองวง ผ่านมาแล้วสองวงครับ
เต็มตา
เป็น perfect score ซึ่งวงเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีวงที่ชื่อว่า Colorful
Colorful
นะครับวงนี้เล่นเพลงบางระจันอีกวงหนึ่งก็คือวง
Colorful
หวานเกินฟังฟังการเล่นของพวกเขาเหล่านี้แล้วนี่ผมทึ่งมากเลย พวกกีตาร์อะไรต่างๆที่เขาเล่นเนี่ยที่เขาเรียกว่าดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต พัฒนามาจนเราอายอะ
เป็นสิ่งที่ผมดีใจที่ คนรุ่นใหม่ของเมืองไทยเนี่ยพัฒนาด้านดนตรีขึ้นมา
ครับ
ด้วยโครงการที่ดีแบบนี้
พี่เขียวมีวงอะไรในใจไหมพี่ภาคกลาง
เอ่อวงที่ที่อะไร ทักษะเจ็บเจ็บมากเลยอะที่วงเก่งนี่ผมจำได้เลยบอนบอนโจวี่โบวินี่ นะครับเนี่ยเขาโอ้โหเนี่ยเขาแบบนะแต่โชว์ออมแบบเล่นกันแบบ
เหมือนเลยเหมือนเลย
ตะหลุดเลยอ่ะ
มันมีวงหนึ่งพี่พลผมอยากให้พี่พลชี้ ชี้หยิบขึ้นมาเลยฮะ
ไม่ใช่อาจารย์พล
วงนี้วงอะไรพี่
เออ เหลนบ่าว
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งเขารวมตัวกันเป็นแบบ
โหนี่น่ารัก
ดูดูเบสสิฮะ เบสที่ใหญ่กว่าตัวนักนักมือเบสอีก
อ๋อแหมมาโชว์ตบนะ
ใช่แล้วผมชอบตรงไหนไหมฮะ
ครับ
วันผสมผสานการเล่นทุกอย่าง อาจจะยังดนตรีอาจจะไม่แข็งแรงมากนะแต่ว่า เขาดีไซน์การเล่นจนทำให้เรารู้สึกสนใจในการโชว์ของเขาแล้วก็ มือ percussion เนี่ยผมชอบที่สุดเลย
ครบแล้วนะพี่ภาคนี้ก็สรุปว่าเราจริงๆเรามีวงที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ยสอ
ครบแล้ว
สองวง
งวง นะครับซึ่งก็คือวง Colorful แล้วก็วงหวานเกิด อีพี หนึ่ง
หวานเคิร์ด อี พี หนึ่ง
นะครับ
เราจะเลือกแค่สองวงเท่านั้น
เราจะเลือกแค่สองวงครับพี่ผม มีในใจละ พี่
อันนี้ก็หนักใจนะ
หนักใจ
หนักใจนะแต่ก็นึกๆอยู่แล้วล่ะ
หนักใจอยู่
ครับ
อ่ะ
ถ้าพร้อม
งั้นเรา
เป็นช่วงที่หนักใจที่สุด คือเป็นเป็นช่วง
ไม่อยากให้ถึงช่วงจังหวะนี้เลย
ช่วงที่เราต้องไปบอกน้องๆว่า
เป็นจังหวะที่กลัวที่สุดแล้วในตอนเนี้ย
หยุดกลับบ้าน
ใช่
คิดดูสิห้าสิบกว่าวงเหลือยี่สิบอ่ะ
ไป
เสีย
งั้นเราไปบอก
ผิดหวังไปสามสิบกว่าวงนะ
เราไปบอกน้องๆกันเลยไหมพี่
ไป
ไปเลย
พร้อม
เชิญพร้อมครับผม
พร้อม
ครับพร้อม
โอเคงั้นไป
เชิญครับ
ไปครับ
เอาละ
และตอนนี้พี่ๆทั้ง สาม ท่านก็ได้ ยี่สิบ วงในดวงใจแล้ว ส่วนจะเป็นวงใดกันบ้างนั้นช่วงหน้าห้ามพลาด
สวัสดีครับน้องๆทั้งสามวง สวัสดีครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของ ทางภาคใต้นะครับ ทางภาคใต้นั้นเราจะมีสิทธิ์ ได้เข้ารอบ semi-final กัน ทั้งหมดสามวง นะครับ ผู้คุณ สร้างสรรค์งานดนตรีได้น่าสนใจ คือการเล่นดนตรีเนี่ยมันคือการที่ทำให้คนดูมีความสุขแล้วก็คล้อยตามไปกับสิ่งที่เรานำเสนอซึ่งพวกคุณทำได้ดี เพราะฉะนั้นเอาล่ะ เราอย่าพูดกันมากเลยเรามาฟังคำตัดสินกันเลยดีกว่าครับ พวกคุณทั้งหมดนี้
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต